ส่งสัญญาณ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน เรื่องการทำเพกาพื้นบ้านที่ต้นสูงสูงไม่ติดฝัก หรือถ้าติดก็มีฝักน้อยช่อละฝักสองฝักประมาณนี้นะครับ จะมาทำให้เป็น เพกาต้นเตี้ยแล้วก็ติดฝักดกนะครับวันนี้ว่ามีวิธีการอย่างไร ผมจะได้แนะนำ คือต้นนี้ ก็เป็นต้นที่ผมทำไว้แล้วประมาณอายุประมาณสิบเดือนนะครับ ซึ่งก็ออกช่อดอก ไปแล้ว ช่วงบ่ายก็เก็บ ฝักไปแล้วด้วยประมาณ สี่ฝักครับเพราะมีสองช่อช่อละสองฝักนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเป็นต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาแนะนำว่าเราต้องจัดเตรียมอะไรบ้างนะครับเนี่ยที่ผมเตรียมมา อันดับแรกเลย ก็คือกิ่งคือรากของเพกาเตี้ย ที่เราจะเอามาเสียบ เราจะใช้รากเสียบแทนกิ่งนะครับ ใช้รากนี้เสียบแทนกิ่ง ความโตของรากก็ประมาณดินสอหรือโตกว่านิดหน่อยหรือเล็กกว่าก็ได้ครับซึ่งประมาณนี้ก็ยังสามารถเสียบได้เลยครับเนี่ย รากเพกาเตี้ยเพราะว่า รากเพกาเตี้ยเนี่ย จะมีตุ่มตาดอกเยอะแยะเลยโดยเฉพาะกิ่งที่เล็กๆนี่จะมีตาดอกเยอะมากเลยครับ ถ้าโตสุดก็จะประมาณนี้ก็คือใหญ่กว่าดินสอนิดนึงหรือใหญ่กว่าดินสอ เท่าครึ่งนั่นแหละครับเพราะดินสอมันเล็กกว่านี้นะครับ อันดับต่อไป ก็คือมีมีด สำหรับกรีดปอกเปลือกของ เพกานะครับ อันนี้เป็นของฝากจากเพื่อนบ้านครับเป็นหน่อไม้ครับ ที่ช่วงมาทำ ถ่ายคลิปนี่แหละครับเนี่ยสิ่งที่เตรียมไว้ก็คือ ถุงพลาสติกใสนะครับสำหรับหุ้ม รากที่เราเสียบ แล้วก็อย่า ที่ลืมไม่ได้ก็คือ ต้องมีกระดาษปิดภายนอกนะครับเพื่อ เพื่อกันแสงไม่ให้ รากที่เราเสียบนั้นได้รับแสงโดยตรง เพราะว่าถ้ารับแสงโดยตรงนี่จะทำให้ไอ้รากเพกาที่เราเสียบไปนั้นคายน้ำมากทำให้กิ่งแห้งทำให้รากแห้งนะครับ แล้วตัวนี้ก็เพื่อป้องกันการคายน้ำ ถึงแม้คายไปคายน้ำไปก็จะมีความชื้นอยู่ในตรงนี้นะครับอยู่ในถุงนี้นะครับ นี่ สายรัดครับเป็นถุงพลาสติกนี้แหละครับตัดมาจากเนี่ย ถุงใหญ่ๆนี่แหละครับ เป็นถุงนี่ถุงสำหรับ ใส่เห็ดนะครับ ใส่เห็ดไปส่งตลาด เนี่ยครับตัดมาเนี่ยแบบนี้ นี่แล้วก็มีดเล็กด้วยครับมีดปลายแหลมนี่เล็กๆนี่ สำหรับ กรีดด้วย แซะด้วยนะครับ ก็จะมีตรงนี้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นตอที่เราจะเสียบรากนะครับนี่ก็คือ เป็นเพกาพื้นบ้านนะครับที่ผมปล่อยไว้ แต่ต้นตอใหญ่จริงๆเนี่ยผมขุดออกไปแล้วส่วนที่เกิดขึ้นมานี้คือ เป็นกิ่งที่เกิดจากรากครับ ผมก็เลยเลยปล่อยให้ มันโตมานิดหน่อย ก็ประมาณสัก เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะประมาณห้าเซนนะครับ สำหรับรากเพกาเตี้ยนะครับ เราเราต้อง เราขุดมาแล้วเราต้องล้างให้สะอาดแต่เราจะไม่ใช้มือลูบนะครับเราจะใช้น้ำฉีดแรงๆก็พอเพราะว่าการลูบ จะทำให้ตาดอ ตายอดมันบอดนะครับเพราะว่าที่เราเห็นอยู่นี่คือตายอดนะครับ ที่เป็นตุ่มๆอยู่เนี่ยตะปุ่มตะป่ำนี่คือตายอดแต่ว่าเราต้อง เอารากฝอยนี้ออกนะครับ เอารากฝอยนี้ออก แล้วก็อย่าลืมนะครับ ว่า ส่วนไหนเป็นโคนนะครับเวลาเราตัดเนี่ยถ้าเป็นไปได้ เราต้องจะมีสีอะไรสีเมจิอะไรเนี่ยมาร์กอะไรนี่มา ทาไว้มาแต้มไว้เพื่อกันลืมนะครับแต่ตรงนี้เราไม่ได้นำมาเราก็ปาดไว้เพื่อให้รู้ว่านี่ส่วนนี้เป็นส่วนโคนนะ นะครับ ก็ตัดประมาณสักห้าเซนหรือหกเซนเนี่ยครับเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยครับประมาณนี้แหละครับ เนี่ยครับเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ นะครับแต่เราต้องจำไว้ด้วยว่าตรงไหนเป็นส่วนโคน เราสามารถไปขุดจากต้นเพกาเตี้ยที่ว่าให้ฝักนะครับถึงจะไม่ดกก็สามารถทำได้ เพราะว่าการที่จะทำให้เพกาเตี้ยฝักดก หรือว่าเพกาที่เราเสียบรากเนี่ยฝักดกมันขึ้นอยู่กับ การดูแลรักษาการบำรุงครับให้ปุ๋ยให้น้ำสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับแต่ช่วงปีแรกเนี่ย จะติดฝักไม่มากหรอกครับแต่ปีที่สองเนี่ยติดฝักเยอะแล้วก็จะแตกกิ่งมากกว่าสองอีกนะครับ คือตรงนี้เนี่ยที่เป็นสองกิ่งเพราะว่าผมเด็ดยอดนะครับ ถ้าปีที่สองเนี่ย สามารถแตกยอดดอกช่อดอกได้ สามถึงสี่ช่อเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เพราะว่า จะให้ฝักดกให้ฝักอวบใหญ่ยาวนี่มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของลำต้นนะครับ ทีนี้ ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะเสียบรากแล้วครับเสียบรากแล้วเอารากมาเสียบแทนกิ่งนะครับ เราใช้เลื่อยตัดเลยการตัดเราไม่ต้องตัดสูงนะครับ ตัดให้ต่ำๆลงมาเลย นะครับตัดให้ต่ำๆทำไมถึงว่าเราให้ตัดให้ต่ำๆเพราะว่า โอกาสที่เราจะทำสาวของเพกาที่เรา เสียบไปแล้วเนี่ย บางทีอาจจะสองปีหรือสามปีเราจะทำสาวครั้งหนึ่งหรือว่าสี่ปีนะครับถ้าเราใส่สูงๆอย่างนี้เวลาเราเราทำสาวนะครับ มันก็จะเราก็จะตัดอยู่ประมาณนี้มันก็ยิ่งสูงขึ้นไปแต่ว่าเวลาเราทำสาวเรามาตัดประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือตัดประมาณนี้ก็ได้แล้วก็จะแตกยอดออกมา สองยอดสามยอด แต่เราจะเก็บไว้เพียงแค่สองยอดนะครับเอายอดที่สมบูรณ์ที่สุด เกินจากนั้นเราก็จะหักหรือว่าตัดทิ้งไปเลยนะครับเพื่อความสมบูรณ์ของ กิ่งเมื่อกิ่งสมบูรณ์อาหารสมบูรณ์ฝักก็จะดกนะครับ อายุ ที่ทำนะ ประมาณ สิบ เดือนก็จะออกช่อแล้วตรงนี้ก็ออกแล้วเก็บไปแล้วสูงสุด หนึ่งปีก็คือ เก็บฝักรับประทานได้ นั้นการจะออกดอกออกผลเร็วออกฝักเร็วนะขึ้นอยู่กับการดูแลด้วย น้ำพร้อมปุ๋ยพร้อม นะครับ เวลาตัดเราจะตัดเหนือข้อตาขึ้นมานะครับ เวลาตัดเราจะตัดเหนือข้อตาขึ้นมา เนี่ยครับ ส่วนใบนี้ก็ตัดทำเป็นปุ๋ยครับเนี่ย นะครับตัดทำเป็นปุ๋ย สวนก็ค่อนข้างจะรกหน่อยครับ นะครับขยับเข้ามาหน่อย ปรับแต่งตัวนี้ให้มันเอียงนิดนึงนะครับเพื่อง่ายต่อการทำ เข้ามาใกล้ๆให้มองเห็นไหมนี่เวลาทำเนี่ยนะเห็นด้วย นะแบบนี้
เห็นหน้าจะอยู่บ่ดิเออบ่ต้องเห็น
ให้เห็นตรงนี้วันนี้มากับหลานครับ ให้หลานมาเป็นช่างภาพ ถ่ายให้ ทีนี้ก่อนเราจะเสียบ นะครับ เราก็เอามาทาบดูก่อน นี่ครับ เหลือไว้ประมาณสัก สองเซนครึ่งสามเซนก็ได้นะครับ ก็กรีดให้พอดีเข้าร่องเลย นะครับ ก็แกะเปลือกออกนะครับเนี่ย ก็เหมือนกับ เสียบกิ่งทั่วๆไปนั่นแหละครับแต่ว่า เพียงแต่ว่าเราเอารากมาเสียบแทนนะครับ เราเอารากมาเสียบแทน ตรงนี้เราจะตัดออกก็ได้ไม่ตัดออกก็ได้ครับ แต่ถ้าเราไม่ตัดไม่ตัดออกเวลาเรารัดเนี่ยสมมุติว่า รากเรามันเล็กแล้วก็อาศัยนี้เป็นตัวบีบนะครับตัวกดให้มันแนบสนิทกัน นะครับ ก็เฉือนแบบนี้ มีดไม่คม นะครับแบบนี้แหละ ก็ตัดตรงนี้เฉือนตรงนี้นิดนึงนะครับก็เสียบลงไป นะครับเสียบลงไปเท่านี้ ทีนี้ก็อีก ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนั่นแหละครับ เสียบสักสองรากพอครับ นะครับ ประมาณสองเซนสองเซนครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกับเสียบกิ่งทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้แค่เสียบ ข้างครับไม่ได้เสียบตรงกลางนะครับเสียบข้างเนี่ย ทีนี้ก็ ใช้ถุงพลาสติกที่เราตัดมาเนี่ยแหละครับพัน พันเพื่อ ตรงนี้เราอาจจะเราจะใช้ ถุงพลาสติกก็ได้ใช้ฟางที่ บางๆเนี่ยที่มีความความกว้างนะครับหน่อยนึงแล้วก็จะใช้เทปใสก็ได้ นะครับ พัน หันจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เพราะว่า กิ่ง รากที่เราเสียบกับ ต้นตอนี้มันจะได้แนบสนิทกันนะครับไม่ต้อง ถึงขั้นว่าต้องกดอะไรแรงๆนะครับ ก็พันพอให้ตึงๆนี่แหละครับอย่างนี้ เท่านี้แหละอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำซึมเข้าแผลตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเท่านี้ก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ ใส่ถุงพลาสติกนะครับที่เอากระดาษหุ้มข้างบนแล้ว มาสวมทับเข้าไป นะครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำ ส่วนกระดาษนี้ก็คือ เพื่อไม่ให้แสงถูกรากที่เราเสียบโดยตรงนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รากเหี่ยวแห้งนะครับ แล้ว ปลายยอด จะแห้งไปด้วยไม่ทำไม่สามารถทำให้ แตกยอดขึ้นมาได้นะครับก็ ใช้ตรงนี้แหละครับรัดเนี่ย แต่อย่าลืมนะครับ อย่ากลับนะครับคือต้องจำให้แม่นว่าส่วนไหนเป็นส่วนโคนหรือว่าส่วนที่ต่อกับต้นลำต้นนะครับคือส่วนบนนี้ส่วนนี้คือส่วนปลายนะครับ อย่ากลับนะครับ อย่ากลับแบบนี้ คือตรงนี้เป็นปลายก็ต้องเอาลงข้างล่างส่วนบนส่วนโคนก็เอาขึ้นข้างบนนะครับ ไม่ใช่ว่า เหมือนกับปลูก ตะไคร้นะครับ เพื่อปลูกตะไคร้แล้ว เพื่อไม่ให้ฝนตก ปลูกกับหัวนะครับไม่ได้นะครับเพราะตรงนี้ มันจะมีท่อลำเลียงอยู่คือท่อไซเลมนะครับสำหรับ ส่งน้ำและแร่ธาตุขึ้นไปยังลำต้นไปสู่ใบเพื่อสังเคราะห์แสงนะครับเพื่อสังเคราะห์แสง หรือว่าผ่านกระบวนการทางเคมี ให้เป็นอาหารสำเร็จสำเร็จนะครับเพื่อนำมาใช้ กับส่วนต่างๆของลำต้นนะครับ คือท่อ จะดึงน้ำและธาตุขึ้นทาง ท่อไซเลม แล้วจะส่งอาหารลงมาเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้น ทางท่อโฟเอมนะครับ ถ้าเรากลับแล้ว ทุกอย่างก็จะกลับไปหมดเลยครับ ท่อลำเลียงขึ้นก็ไม่ก็กลับไปแล้ว ท่อลำเลียงส่งก็เปลี่ยนไปแล้ว ไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นะครับมันจะไม่เป็นผลนะครับ ตรงนี้เนี่ย ต้องจำให้แม่นนะครับ เสร็จแล้ว ก็รัดด้วย พลาสติกที่เตรียมไว้นี่แหละครับ ที่ตัดเป็นเล็กๆมาเนี่ย แต่ตรงนี้นะมันร่มอยู่ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเพื่อเข้าใจให้ตรงกันนะครับต้องใส่ให้ดูเพราะว่าต้นไม้ ต้นเพกาเตี้ยต้นใหญ่ๆเนี่ย พอตัดออกแล้ว มันก็จะเป็นมีแสงแดดส่องทั่วถึงนะครับเราต้องทำไว้ ประมาณ ยี่สิบวันนะครับ ยอดที่แตกขึ้นมาใหม่นี้ก็จะ สูงประมาณห้าเซนถึงเจ็ดเซนนั่นแหละครับ แล้วเราจะถอดออกตอนไหน ประมาณยี่สิบวันนี่ ถ้ามีใบสัก สองถึงสี่ใบแล้วเราก็แกะกระดาษนี้ออกก่อน นะครับก่อนที่เราจะเอาถุงพลาสติกออกเราแกะนี้ออกก่อน แล้วตัด ตัดตรงมุมสองมุมนี้ เพื่อให้ ภายใน กับข้างนอกปรับให้สมดุลกันก่อนประมาณสองหรือสามวันเราค่อยแกะเอาถุงนี้ออกนะครับ นี่คือการทำให้ เพกาพื้นบ้านต้นสูงๆให้เป็นต้นเตี้ยและติดฝักดกได้นี่ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็ อีก ประมาณยี่สิบวันจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับว่าผลเป็นยังไง เป็นจริงอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับขอบคุณครับ